25 เมษายน 2557 ตัวแรก LPN นะครับ ก็ปีนี้ยัง เหนื่อยนะครับ ยังเหนื่อยอยู่ เพราะว่า ดูแล้วมีแต่คอนโดนะครับ product อื่นเขาไม่มีนะครับ ยอดจอง quarter แรกนี่ออกมา 3,200 ล้าน บาทนะครับ ลดลงจาก 5,000 ล้านใน quarter 1 ปีก่อนนะครับ อันนี้เป็นผลจากตลาดซบเซานะครับ สถานการณ์ทางการเมืองทำให้ลูกค้าชะลอการตัดสินใจซื้อ รวมถึงการเปิดโครงการใหม่ของผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยเปิดน้อยนะครับ แม้แต่ LPN เปิด 2 โครงการที่อ่อนนุชพัฒนาการนะครับ ก็มี 2 โครงการเนี่ยมูลค่ารวม 3,200 ล้าน ก็มียอดขายแค่ 30% ผู้บริหารก็กังวลเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองอาจมีการปรับแผนการเปิดโครงการใหม่ปีนี้นะครับ ยอดจอง Q1 เนี่ยคิดเป็นแค่ 12% ของยอดจองทั้งปี เพราะฉะนั้นการปรับลดเป้าจองเนี่ยซึ่งปีนี้เขาตั้งไว้ที่ 25,000 มีโอกาสสูงนะครับ ในส่วนของผลประกอบการ Q1 นะครับ เราคิดว่าก็ยังกินของเก่ากินอยู่นะครับ ในส่วนของยอดโอนเนี่ย ยังมีเข้ามา 2,300 ล้านนะครับ ลดลง 2% year on year นะครับ แล้วก็ 41% Q on Q อันนี้ส่วนใหญ่เป็นการโอนต่อเนื่องจากโครงการเดิมๆ แล้วก็มีการโอนโครงการใหม่อันนึงเล็กๆนะครับ จากโครงการที่ลาดปลาเค้า2นะครับ เข้ามา 300 กว่าล้าน รายจ่ายการดำเนินงานก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ กำไรออกมาซบเซานะครับ ลดลง 3% year on year 37% Q on Q ส่วน backlog เนี่ยที่จะรองรับในปีนี้เนี่ยก็คิดว่ายังไม่พอสักเท่าไหร่นะครับ ยังต้องรอขายโครงการที่พร้อมโอนในปีนี้ หรือขายสต็อกอีก 5-6 พันล้าน ถึงจะบรรลุเป้าโอนปีนี้ที่ 14,700 ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้น 7% กำไรเพิ่มขึ้น 9% พูดง่ายๆ ผลประกอบการปีนี้ยังต้องลุ้นการขายอยู่นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยกำไรปีหน้าอาจจะกลับมาเติบโตสูง เพราะตอนนี้มี backlog ไปรอแล้ว 16,000 นะครับ ที่เหลือถูไถไปนะครับ จนกว่าจะปีหน้าก็คิดว่าน่าจะได้ยอดประมาณ 21,000 นะครับ คิดว่าในส่วนของการดำเนินงานเนี่ย ในระยะยาวยังดูดีนะครับ ในระยะสั้นคือการดำเนินงานปีนี้คงต้องลุ้นอีกพอสมควร แล้วก็งบ Q1 ก็ไม่น่าตื่นเต้นนะครับ ปรับคำแนะนำลงจากทยอยซื้อเป็นถือนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 17 บาท 35 สตางค์
ก็เป็น preview นะครับตัว TVO นะครับก็คาดการกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับถึง 722% เทียบ year on year นะครับ แม้ว่ายอดขายเนี่ยจะอ่อนตัวลงนะครับ Q on Q จากปริมาณการขายกากถั่วเหลืองที่ลดลงไป 15% นะฮะจากการเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มากอย่างที่คาดไว้แต่ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% นะครับส่วนกลุ่มน้ำมัน ปริมาณและราคาขายเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 5 แล้วก็ 3% Q on Q นะครับก็คาดว่ายอดขายเนี่ยจะอยู่ที่ 6,475 ล้านบาทนะครับ ลดลงนะครับ 2% นะครับ Year on year แล้วก็ 8% Q on Q นะฮะแต่คาดว่าแนวโน้ม margin เนี่ยจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะฮะก็เนื่องจาก 1 การล็อกต้นทุนวัตถุดิบนะฮะราคาต่ำไว้ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับ 2 ก็คือในเรื่องของราคาขายกากถั่วเหลืองนะครับที่เพิ่มขึ้นมากกว่าราคาต้นทุนการผลิตนะฮะแล้วก็ 3 ในเรื่องของปริมาณขายน้ำมันนะฮะที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็ส่วนต่างราคาที่แคบลงนะครับก็คาดว่าแนวโน้มค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารจะเพิ่มขึ้นจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มน้ำมันนะฮะแล้วก็คาดว่าจะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา 54 ล้านนะครับประมาณการกำไรเนี่ยอยู่ที่ 539 ล้านบาทนะครับในไตรมาส 1นะฮะอย่างที่บอกก็เพิ่มขึ้น 722% year on year แล้วก็ 21% Q on Q นะครับแนวโน้มในไตรมาส 2เนี่ยจะอ่อนลงนะครับผู้บริหารแจ้งว่าแนวโน้มการดำเนินงานในไตรมาส 2 คาดจะอ่อนลง Q on Q นะครับสาเหตุก็มาจาก1นะฮะการนำกากถั่วเหลืองจาก การนำเข้ากากถั่วเหลืองนะฮะจากผู้นำเข้านะครับ2ก็คือในเรื่องของราคาต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นแล้วก็3นะครับภาพรวมการเลี้ยงสัตว์ยังไม่ดีอย่างที่คาดไว้นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝ่ายคาดว่าการดำเนินงานในปี 57 นะครับจะกลับมาขยายตัวได้ดีนะครับสาเหตุก็มาจาก 1 ราคาขายที่ดีนะครับ 2 ปริมาณการเลี้ยงสัตว์ที่ทยอยเพิ่มขึ้นนะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการผลกำไรในปี 57 ไว้ดังเดิมนะครับโดยคาดยอดขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 4% นะครับมาอยู่ที่สักประมาณ 26,000 ล้านนะครับแล้วแนวโน้มมาจิ้นดีขึ้นก็คาดว่ากำไรทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง 57% year on year นะครับส่วนแนวโน้มผลผลิตนะครับถั่วเหลืองในตลาดโลกนะฮะจากผู้ผลิตรายใหญ่ก็คือบราซิลอาร์เจนตินาแล้วก็สหรัฐเนี่ยคาดจะเพิ่มขึ้น year on year นะครับแต่ราคาขายกลับไม่ลดลงจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งนะครับอีกทั้งคาดว่าจีนจะนำเข้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ5ล้านตันนะครับ ลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 9-10 ล้านตันจากปัญหาไข้หวัดนกในประเทศนะครับรวมถึงราคาหมูที่ตกต่ำก็ส่งผลให้อุปสงค์การใช้กากถั่วเหลืองลดลงนะฮะแล้วก็ยังมีการยกเลิกคำสั่งซื้อทำให้แนวโน้มราคาถั่วเหลืองนะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะอ่อนลงนะครับแต่ก็คงต้องรอดูการเพาะปลูกนะฮะของสหรัฐว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญต่อราคานะครับ ทางฝ่ายแนะนำเก็งกำไรนะครับในตัวของ TVO นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 24.20 บาทนะครับตัวถัดมาก็เป็นตัว IVL นะครับเราก็คาดว่าตัวผลประกอบการนะครับจะอ่อนตัวลงนะครับทั้ง year on year ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับโดยถ้าหากเรามาดูในเรื่องของภาวะอุตสาหกรรมนะครับเราจะพบว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ ของเขานะครับก็คือในเรื่องของสื่อเคลื่อนที่นะครับกับในตัวของศูนย์การค้านะครับเราพบว่า มีการปรับตัวลง 2.1% year on year แล้วก็ 33% year on year ตามลำดับนะครับก็สะท้อนให้เห็นได้ว่าในไตรมาส 4 เองเนี่ย ตัวรายได้นี่จะปรับตัวลงนะครับอีกทั้งยังเป็นในช่วงของ low season ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการปรับตัวลดลงส่วนใหญ่จะมาจากรายได้ในศูนย์การค้านะครับเนื่องจากสื่อเคลื่อนที่หรือบนระบบรถไฟฟ้าเนี่ยยังคงเติบโตได้นะครับแต่จะไม่มากนะเนื่องจากการเพิ่มพื้นที่สื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในขบวนแล้วก็สถานีแล้วก็มีพื้นที่สื่อใหม่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงค่าโฆษณานะครับเราก็คาดว่าตัวรายได้เนี่ยจะลดลงประมาณสัก 4% year on year นะครับ ส่วนในเรื่องของกำไรนะครับเราคาดว่าจะปรับตัวลดลง 8.4% year on year มาอยู่ที่ 212 ล้านนะครับภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็ยังถือว่ายังเติบโตได้ดีนะครับโดยมองกำไรจะเติบโตที่ 28% นะครับ มาอยู่ที่ 1,165 ล้านบาทนะครับเราก็คาดว่าจะจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีหลังนะครับที่ 12 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนสถานการณ์นะครับถัดมาเนี่ยเราพบว่า เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับนะฮะถ้าหากเทียบดู month on month นะฮะแต่เทียบ year on year เนี่ยยังคงเห็นการชะลอตัวอยู่นะครับเราก็มองว่าการเติบโตก็น่าจะชะลอตัวลงนะครับเราจึงได้มีการปรับประมาณการรายได้ในปี 58 ลงนะครับจากเดิมมองว่าจะโตที่ 19% นะครับลงมาอยู่ที่ 15% นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับผู้บริหารที่ปรับเป้าการเติบโตลงจากประมาณ 20% ลงมาเหลือ 13-17% นะครับก็รายได้ปรับลงนะฮะเราก็ปรับกำไรสุทธิลงนะครับมาอยู่ที่ 1,418 ล้านนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังโตได้ที่ 22% เทียบ year on year นะครับอิง PEG ที่ 1.1 เท่านะครับหรือเทียบเท่า PE ที่ 25 เท่าเนี่ยราคาพื้นฐานปรับลงมาอยู่ที่ 10.30 บาทนะครับก็ปรับคำแนะนำจากเดิมซื้อมาเป็นทยอยขายนะครับ
ต่อที่เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยนะครับ เมย์แบงก์นะครับกิมเอ็งนะครับเผยรายได้บริษัทในช่วง2เดือนแรกของปี 57 อ่อนตัวลงนะครับจากการได้รับผลกระทบที่ภาวะตลาดหุ้นไทยปรับตัวค่อนข้างมากนะครับ ส่วนผลประกอบการปีนี้ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับอย่างไรก็ตามบริษัทคาดการณ์ส่วนแบ่งตลาดปีนี้นะครับใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับที่ 11-12% นะครับ ในส่วนทางฝ่ายนะครับคาดกำไรไตรมาส 1นะครับลดลงมากถึง 64% year on year นะครับแล้วก็ 30% Q on Q นะครับ อยู่ที่200ล้านบาทนะครับโดยมีสาเหตุสำคัญ2ประการหลักนะครับคือค่ารายได้ค่านายหน้า หลักทรัพย์นะครับลดลงนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการ ซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันของตลาดนะครับลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะครับอยู่ที่ 27,272 ล้านนะครับ รวมถึงส่วนแบ่งตลาดค่านายหน้าของแบงก์กิมเองลด ลงต่อเนื่องด้วยนะครับ โดยล่าสุดไตรมาส 4 นะครับอยู่ที่ 8.98% นะครับซึ่งรายได้ส่วนนี้มีผลกระทบต่อผลประกอบการบริษัทมากที่สุดนะครับเนื่องจากมีสัดส่วนสูงถึง 70% ของรายได้รวมนะครับ คาดรายได้ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อซื้อหลักทรัพย์นะครับลดลงด้วยนะครับ 36% year on year และ 30% Q on Q นะครับ จากยอดการปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อหลักทรัพย์ของบริษัทนะครับอยู่ที่ 10,000 ล้านนะครับลดลงจากปี 56 ที่มีมูลค่าปล่อยสินเชื่อสูงถึง 15,000 ล้านนะครับ โดยเราคาดว่ากำไรไตรมาส 1 ที่ลดลงมากนะครับจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 20.7% ของกำไรสุทธิทั้งปี 57 นะครับที่คาดไว้ที่ 964 ล้านนะครับคิดเป็นกำไรต่อหุ้นและเงินปันผลนะครับคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับที่ 1.69 นะครับและคาดเป็นเงินปันผลอยู่ที่ 1.52 บาท ภายใต้สมมติฐานมูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์ของตลาดเซ็ตและ MAI อยู่ที่ 40,000 ล้านบาทต่อวันนะครับ เราประเมินมูลค่าโดยใช้อิงกับ PE 13 เท่านะครับราคาพื้นฐานปี 57 อยู่ที่ 22 บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับ เนื่องจากผลต่างของราคาและอัตราผลตอบแทนเงินปันผลยังสูงอยู่นะครับสำหรับเมย์แบงก์กิมเอ็ง ต่อที่ Land House Bank นะครับมีข่าวนะครับว่าทางเมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับจะเข้าซื้อหุ้นของเมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.5 เท่าของ Book Value นะครับ ถ้าเกิดราคาขายอยู่ที่2ถึง 2.5 เท่าจริงนะครับราคาซื้อขายจะอยู่ที่ประมาณ 2.40 บาทถึง 3 บาทนะครับซึ่งทางฝ่ายมองว่าเป็นราคาที่ สูงเกินไปนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ดีลก่อนหน้านะครับคือการซื้อขายเบนะครับที่มีการซื้อขายกันที่ 1.6 เท่าของ Book Value เท่านั้นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ จากนโยบายเดิมนะครับที่จะเน้นหาพันธมิตรอย่างเดียวนะครับไม่ใช่การขายหุ้นออกไปทั้งหมดนะครับอาจจะทำให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับไม่ได้รับ ประโยชน์จากการทำ tender offer นะครับ นอกจากนี้แล้ว H-Bank ยังเป็นธนาคารที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ แย่กว่าธนาคารอื่นนะครับเปรียบเทียบราคาพื้นฐานของเราที่ 1.29 บาทนะครับแนะนำ ขายออกไปนะครับ ล่าสุดนะครับทาง Land House Bank ออกมาปฏิเสธข่าวการ ขายหุ้นออกไปแล้วด้วยนะครับ
โอ้ยโทรศัพท์ก็
เป็นประชุมในส่วนพื้นฐานครับ